오늘도 빨간 버스 타요. 난 경기도에 살아요. 늘 금방 갈 수 있다 말하지만 썩 가깝지는 않아요. 그만큼 좋아서예요. 당연히 여기진 말아줄래요.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่จอยนะคะจะมารีวิวนะคะเป็นตัว robot ดูดฝุ่นนะคะ ECOVACS T9 นะคะ ยังไงทุกคนไปรับชมกันได้เลยนะคะ
마 법의 성 과 옆 은 아 니지만 끝없
สวัสดีค่ะ แม่จอยขอรีวิวนะคะ วันนี้แม่จอยนะคะจะมารีวิวเป็นในส่วนของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวนี้แม่จอยซื้อมานะคะ จากราคาเต็มอยู่ที่ น่าจะ 20,000 กว่าบาท นะคะ ได้มาราคา 16,900 บาทนะคะ ในช่วงโปร 9 เดือน 9 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในส่วนของตัวนี้นะคะแฟนแม่จอยจะจัดไอตัว อะไรนะกล่องเก็บฝุ่น นะมันจะดูดฝุ่นขึ้นมาอัตโนมัติเนาะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันเลยนะคะ นี่เป็นแบบว่าการลงทุนครั้งแรกของแม่จอยนะคะเพราะปกตินี่ก็จะเป็นแบบ <laughs> เครื่องดูดฝุ่น299 บาท เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ299 บาทเอาไปจอย เป็นการทำงานระบบอัตโนมือนะคะ <laughs> เรามาดูกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น เป็น ECOVACS นะคะ T9 นะ อันนี้ของท่านผู้กองนะคะฮยอนบินอ๋อหนัก เดี๋ยวให้แฟนแม่จอยยกนิดนึงนะคะ มีไหม
อือหือ
อันนี้มีฮยอนบินไหมเพราะว่าเคยมีรุ่นก่อนหน้านี้
อันนี้ไม่ อันนี้มันเป็น Auto Entry Station ตัวเครื่องดูดฝุ่นน่าจะเป็นตัวนี้นะ
อ๋อโอเคตัวนี้เครื่องดูดฝุ่นดูซิไอตัวเครื่องดูดฝุ่นจะมีฮยอนบินไหมนะคะ เพราะว่า
สหายผู้กอง
สหายผู้กองอยู่ในหน้ากล่องหรือเปล่า นี่ ดูซิ
เออ มาแล้วครับโอ้โห
เจอไหมเจอไหมเจอไหมโอ้โห นี่นะคะ นะ คอเกาหลีนะคะ ต้องทดลองนะคะตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จอยนะคะ จะมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะว่ามันมีการทำงานยังไงเนาะแต่ว่าเท่าที่ดูข้อมูลมาก็คือว่าเป็นตัว หุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะคะ ที่มีประสิทธิภาพนะคะ สูงสุด ตอนนี้
หรือเปล่า
หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวจะต้องมาลองทดสอบก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ จ้าเอ เอาละค่ะมาในส่วนของขั้นตอนการแกะกล่องนะคะทุกคนนะ แกะยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของเครื่องดูดฝุ่นกันก่อนนะคะ นี่โอ้โหกล่องใหญ่มากดูดิเอ้ยดูตรงนี้เท่าหน้าแม่จอยเลยนะ
มีพยานจีนด้วยนะ
ว้าวโอ้โหทุกคนเป็นแบบนี้นะคะ
ระวัง ตรง
นี่นะเดี๋ยวแม่จอยจับเขานอนนิดนึงนะคะ
เรือ
สวยงามมาก
น้ำหนักเยอะนะคะถือว่าแบบค่อนข้างมีน้ำหนักโอ้โห ของใหญ่มาก
งานประกอบเป็นไงงานประกอบ
อุ้ย
ว่าดีนะ
ถือว่าแบบ การแพ็กเกจดีมากนะคะ ดีมากๆเลยแหละแล้วก็โอ้ยมีน้ำหนักทุกคนคือแบบ โห น้ำหนักถือว่าเยอะนะคือถ้าเทียบกับ299ของแม่จอยนี่แบบต่างกันมากเลยนะคะ
ไม่ก้องแกง
<laughs> อุ้ยมันหนักมากทุกคน
โอ้
โอ้
299นี่ยกสบายโห
ไหวไหมไหวไหม
ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่า
ดูสิโอ้โหนี่นะครับ
อุ้ยค่อนข้างมีน้ำหนักนะ งานถือว่าดีมากๆเลยนะคะ
นี่ สวยมาก
นี่นะเขาก็จะมีแบบเป็นชั้นนะคะเป็นชั้นรองเนาะแล้วก็เป็นตัวอุปกรณ์นะคะที่เราจะต้องมาประกอบเนาะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะคะ เดี๋ยว
นะ
นิดนึงนะคะ
มาก่อนนะโอ้
เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะคะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวแม่จอยจะแกะกล่องชิ้นนี้ก่อนแล้วก็แกะกล่องอีกกล่องหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการประกอบกันนะคะ
แกะกล่อง อันนี้เป็นฐานชาร์จแบบปกติชาร์จปกตินี่ไง
ว่ามี โอ้อันนี้มีสายชาร์จนะคะ
นี่ไงอันนี้ฐานชาร์จ
นะ มันประกอบยากใช่ไหมครับ
อันนี้เป็น
อันนี้มันจะเป็น
ฐานชาร์จที่ให้มาในชุดปกติ
แท่นชาร์ จปกติเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีเป็น
ครับ
นี่ไอตัวนี้เรามีเป็น Auto Entry Station มาด้วย
ถังนะคะ จะมีเป็น ถัง ในนี้ก็จะมีส่วนประกอบนะคะ
ประกอบยากไหม
ที่มีมาในกล่องเนาะอันนี้เป็นแกะตัวดูดฝุ่นนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ค่ะตัวนี้จะเป็นตัวถังนะคะตัวถังที่เก็บฝุ่นเนาะ
ไม่ยาก
เฮ้ยงานแบบ
จริงๆมันต้องซื้อแยกนะตัวนี้
อ๋อ
แต่ได้
ราคา
มันชุดมา
มันแยกกันมานะคะแต่ว่าเหมือนในช่วงจัดโปรโมชั่นนะคะเราก็เลยซื้อมาทั้งสองอันเลยเพราะว่ามันราคาถูก
มันจับชุดมา
<laughs> เพราะบ้านเราจะซื้อของตอนลดราคานะคะ เพราะว่ามันคุ้มค่ะมันคุ้ม นี่นะ
ดูซิ
ตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นฐานนะคะมันเป็นฐานเหมือนแบบว่าตอนหลังจากที่เขาดูดฝุ่นเสร็จแล้วเขาจะขึ้นแท่นนะคะขึ้นแท่นเนาะ
ตัว กลับมาชาร์จเอง
นี่อุ้ยชิ้นส่วนทุกอย่างคือแบบ คืองานแบบงานดีมากนะคะทุกคน งานดีมากเลยนะคะ นี่นะ นี่แล้วเรามาดูตัวนี้นะคะ นี่ตัวถังของมันโห โหมันหนักนะเนี่ย
ไหนดูสิ
โอ้โห
เป็น station
หุยมันแบบมันเลอค่ามันเหมาะกับ 16,900 ที่เราเสียไปนะคะ
<laughs>
เฮ้ยมันเจ๋งอ่ะ มันถือว่าดีมากเลยนะแม่จอยนี่นะจะบอกให้นะว่าไอ้อุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านนะคะมีหลายอย่างมากตั้งแต่ถูกยันแพงนะคะเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูด้วยนะคะว่าอันไหนแบบว่า <laughs> ใช้ดีใช้ไม่ดีนะคะแต่ว่าอันนี้รอบนี้เดี๋ยวแม่จอยจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูอ่ะเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
พร้อมยัง
มาในส่วนของการนะคะประกอบนะคะถังเก็บฝุ่นนะคะนี่เขาจะมีตัวใบนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ
step แรกลอกพลาสติกก่อนเลย
เดี๋ยวเรามาดูนะ ลอกพลาสติกตรงนี้ออกนะคะ
ลอกพลาสติกป้องกัน
จุดเลยนะคะเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะคะเขาบอกว่าให้เอาถังนี้นะคะถังนี้นะคะเสียบเข้าไปนะ
นะนี่ ตื
เสียบเข้าไปตึ๊บนะคะตึ๊บนะคะนี่เป็นแบบนี้นะคะ
๊ด
นี่ช่องข้างบนนะคะเราจะใช้การกดสัมผัสนะคะเพื่อเปิดนะคะ
นี่
เปิดแบบนี้มีถุงเก็บฝุ่นนะคะถุงเก็บฝุ่นเขาจะมีแถมมาให้1ชิ้นนะคะมีแถมมาให้1ชิ้นแล้วก็หลังจากนั้นถ้าหมดชิ้นนี้ไปแล้วปุ๊บคุณต้องเสียเงินนะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อกันช่วงโปรโมชั่นนะคะ
มีถุงเก็บฝุ่นข้างใน เปลี่ยนได้ เสร็จแล้วก็
เสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะเขาบอกว่าให้ทำการขันน็อตนะคะมาเขาจะมีน็อตมาให้เราด้วย อยู่ไหนแล้วล่ะ
ตัวนี้ไง
นี่เขาจะมีเป็นแบบไขควงเล็กๆนะคะแล้วก็มีน็อต3ตัวนะคะเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะจ๊ะ
นี้
นี่นะ
ตึ๊ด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 
นี่นะ แล้วก็มันก็ไม่ยุ่งยากนะคะส่วนขั้นตอนตรงนี้เนาะ ใส่น็อตลงไปนะคะ ไขเลยนะคะอันนี้ก็ดีนะคะเราจะได้ไม่ต้องแบบไปเจาะผนังหรืออะไรอย่างนี้เนาะตั้งไว้เฉยๆเพราะว่าตัวถังเขาค่อนข้างมีน้ำหนักมากนะคะ
แน่นเลย 3 จุดเหรอ
เห็นไหม
อ๋อ2 จุดเพราะว่าเขาให้มาสำรองอย่างหนึ่งโอเค
อ๋อ โอเค งั้นอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยสำหรับในส่วนของท่านนี้
แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องดูดฝุ่นกันค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องดูดฝุ่นนะคะเนี่ย ชิ้นส่วนของเขานะจะมีตัวนะคะตัวเครื่องดูดฝุ่นนะคะแล้วก็มีผ้า
ผ้าม็อบแถมมาให้
นะคะผ้าม็อบเนาะ10 ชิ้นนะคะแล้วก็มีถังนะคะที่เป็นถังของ
เป็น
อันนี้เป็นถังสำรองนะคะถังสำรองของเครื่องดูดฝุ่นเนาะ1ชิ้นนะคะแล้วก็เป็นถังถูนะคะถังใส่น้ำ
ถังสำรองมันจะอยู่ในนี้
ถังสำรอง
นี่
แล้วนี้แหละ
อ๋อเวลาเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนเวลาเปลี่ยน
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว เขาเรียกอะไรนะคะ
แปรงปัดฝุ่นแปรงปัดฝุ่น
ตัวปัดนะคะปิ้วปิ้วปิ้วนะคะ
จะมีสีเขียวกับสีแดงเนาะ
มีสีเขียวกับสีแดง2ชิ้นนะคะ
ก็ใส่ข้างล่างมัน
ฮะ ไหนลองหงายท้องดูสิ
นี่มันจะมีสีเขียวกับสีแดงไว้นะ ดันเข้าไปให้ดัง
นี่นะคะแล้วเราก็ใส่ลงไป จึ๊บ
สี่เหลี่ยม โอเค
แล้วก็ใส่สีแดงลงไป
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะ นี่
เดี๋ยวล้างมันล้อแข็งแรงเลยนะ
มันมีล้อแบบว่าเอาไว้ใช้ในส่วนของตอนเวลาเขาขึ้นพรมนะคะแล้วก็กำลังขึ้นแท่นชาร์จเนี่ยนะคะล้อของเขามันจะแบบเนี่ย
มีแปรงปัดฝุ่น
เด้งๆอย่างนี้นะคะ เจ๋งมากเลยโอ้ยสุดยอด
โอเค
นะ
ม็อบอันนี้เป็น
แล้วเราก็นี่นะตรงนี้เป็นถัง
หัวม็อบสลับถูพื้นเนาะต้องเติมน้ำ
นะคะถังใส่น้ำนะคะแล้วก็ข้อดีของ รุ่นนี้นะคะก็คือเขาจะมีตัวน้ำหอมนะคะทุกคน
ที่เป็นตัวแรกเลยเนาะ
น้ำหอมเดี๋ยว มันจะมี
Air Freshener
นี่ มันมีน้ำหอมด้วยนะคะนี่นะ
เป็นหัวน้ำหอมตัวแรกเลย
เขาบอกว่าเวลาตอนที่เขาทำงานอยู่นะคะ
ดูดฝุ่นเฉพาะโหมดดูดฝุ่น
บ้านของเราจะมีแบบกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ
ไม่เต็ม
ทำให้เราสดชื่นนะคะนั่งดูเขาทำงานบ้านอย่างสบายใจนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดู การทำงานของเขากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของนะคะตัวเครื่องนะคะนี่นะ
เวลาเราจะใช้งานแล้วเนาะตอนนี้
ตรงนี้มันจะเป็น ตรงนี้จะเป็นในส่วนของน่าจะเป็นตัวระบบเซนเขาเรียกอะไรนะตัว สแกนหรือเปล่า
นะ
สแกนนะคะว่าเหมือนแบบห้องเราบ้านเรามันเป็นแบบ ผังบ้านเป็นยังไงนะคะ
ไอตัว Air Freshener ให้มา 2 ชิ้นเนาะแถมมาให้
ตัว Air Freshener นะคะตัวนี้มันจะเป็น
มี 2กลิ่น
รุ่นที่ทำความหอมได้ด้วยนะคะ ตรงจุดของการใช้งาน
ตรงนี้นะครับสามารถถอดไอตัว นี้
นี่นะคะ
แล้วก็ใส่
อันนี้จะใส่เป็นตัว
Air Freshener ตรงนี้
ทำความหอมเนาะ
ให้มา2กลิ่น
อันนี้น่าจะพอกลิ่นหมดก็น่าจะต้องซื้อเขาใหม่อะนะ
ไปซื้อเปลี่ยนใช่แล้ว
<laughs> เขาก็มีไอเทมไว้ให้เราซื้อเพิ่มอะนะคะ
นะ อ๋อมีให้มาตัวเดียวมันคือชิ้นเดียว
อ๋อมีชิ้นเดียวอ่ะอ๋อตอนแรกมันเหมือน
หอมไหมลองดมสิหอมดี
หอมหอม
หอมหอมหอม หอมดี
นี่ตอนแรกนึกว่ามี2 ชิ้นนะเพราะว่ามันแบบ
ใช่เป็น 2 กล่องเนาะ
มันเหมือนแบบเป็นกล่องเนี้ยแต่จริงๆเปิดมาปุ๊บออกมีชิ้นเดียวนะคะ
มีชิ้นเดียวใช่แล้ว
เขาหลอกเรา หลอกให้เราแบบดีใจนะคะ
คุณหลอกดาว
ลองดูสิ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ใส่ลงไปในช่องนี้นะคะ นี่
นี่เราก็เปิดจุกไหม
ปึ๊บ
ไม่ต้องเปิดจุก
ไม่ต้องหนีเสียบเข้าไปปะ
เสียบเข้าไปได้เลยแค่นี้เอง
แค่นี้นะคะแล้วก็น่าจะเสียบกลับเข้าไปนะคะ
นี้เนี่ยมันเฉพาะโหมดดูดฝุ่นเนาะเพราะว่าถ้าเป็นโหมดถูพื้นมันต้องใช้อีกตัวหนึ่งตัวนี้
อ๋อ
มันก็จะไม่มีช่องใส่ดังนั้นมันใส่ได้เฉพาะที่เป็นโหมดดูดฝุ่นเท่านั้น
ไม่มีช่องใส อ๋อ
โอเค แล้วเขาก็จะให้
แล้วเขาก็จะมี
อันนี้สำหรับ
ผ้าม็อบ
ผ้าม็อบสำหรับถู
ผ้าม็อบถูพื้นนะคะ10ชิ้นพอหมดปุ๊บก็ซื้อใหม่
10 ชิ้น ข้อเสียก็คือบางยี่ห้อมันถอดซักได้
อ๋อ
เนอแต่สำหรับตัวรุ่นนี้ ใช้แล้วทิ้ง
ไหนดูสิ
ใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้ง
ไหนดูสิ
ก็คือลอกแปะเข้าไปในตรงนี้
โอ้โห เฮ้ยใช้เราทิ้งเหรอไม่ทิ้งได้ไหมอ่ะ
<laughs> ซักไม่ได้แต่บางรุ่นก็จะ
โอ้ยอะไรเนี่
ให้ซักได้นะอันนี้เป็นแบบ
ย
ลอกแปะเข้าไป สำหรับถูเนาะพื้นสำหรับถู
แล้วก็หัวปลั๊กนะคะอันนี้จะมี
หัวปลั๊กอันนี้สำหรับตัวด็อกที่ของตัวเครื่องที่ไม่ใช
อัน่นี้มันจะเป็นจับคู่มากับตัวเครื่องนะคะถ้าเราไม่ได้ซื้อถังเก็บฝุ่นเนาะ
แบบ ของชุดมัน ดูดฝุ่นอัตโนมัติ
ถ้าเราไม่มีถังเก็บฝุ่นก็คือตัวนี้จะเป็นแท่นชาร์จของเขานะคะแล้วก็หัวชาร์จจะมี2แบบ
ก็จะเป็น ด็อกก็จะให้ ปลั๊กไฟจะมี2 แบบ
ปลั๊กไฟจะมี2แบบนะคะอันนี้บ้านเราใช้แบบนี้นะคะ
บ้านเราก็จะใช้แบบนี้ถ้าเป็นประเทศอื่นที่เป็นแบบ
มี3หัวก็จะใช้แบบนี้นะคะ
สามหัวอย่างเกาหลีเนาะเกาหลีก็
แบบนี้นะ
ใช้แบบนี้ไป
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหลังจากที่เครื่องนะคะมีการประกอบอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะเขามีการทำงานยังไง
ส่วนตัวด็อก
นี่นะคะในส่วนของการใช้งานเบื้องต้นนะคะก็คือเราต้องเปิดจุดนี้นะคะเปิดขึ้นมาปุ๊บนะแล้วตรงนี้นะคะเขาจะมีจุดนะคะเปิดปิดเนาะนี่นะเราก็เลื่อนไป เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเขากำลังจับสัญญาณ Wi-Fi อยู่ ดูซิจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ยตื่นเต้นน่ะ เฮ้ยมีเสียงด้วย เฮ้ยมีเสียงทุกคน
Please scan the QR code on the robot to download the app and get started.
โอ้โห
เขาให้สแกน QR code ตรงนี้เพื่อที่จะดาวน์โหลดแอป
อ้าว แล้วสแกนยังไงอะ
<laughs> ต้องใช้มือถือลงแอปนะครับ
โอเค
ต้องต่อแอปก่อนเพื่อที่จะสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันเนาะ
โอเคโอเค นี้นะคะจะมาเปรียบเทียบเนาะตอนแรกแม่จอยนะคะมีการใส่กล่องนะคะดูดเก็บฝุ่นของเครื่องนะคะเป็นตัวนี้เนาะแต่ว่าอันนี้มันจะสำหรับแบบเครื่องที่เป็นปกติไม่ได้ใช้คู่กับเครื่องดูด
อันนี้แบบปกติ ไม่ใช้เครื่ องดูด
ที่มันเป็นตัวดูดตัวเก็บฝุ่นนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะมีให้มาคู่กับถังเก็บฝุ่น
เครื่องถังเก็บฝุ่นอัตโนมัติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนตรงนี้นะคะเพราะว่าตรงนี้ข้างล่างอะค่ะเขาจะมี
มีที่เปิดต้
ที่เปิดนะคะต้องเปิด
องใช้ตัวที่เขาแถมมานะ
มันจะเป็นเหมือนกุญแจนะคะ
ใช้กุญแจ
บิดเนาะบิดแล้วก็เปิดไอ้ตัวช่องเนี้ยขึ้นมา
เป็นกุญแจเลยนะ
นะเพราะว่าเมื่อกี้สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ดูดฝุ่นเก็บเข้าไปในถังนะคะอ๋อที่แท้มันต้องใช้คู่กับกล่องของเขานะคะแล้วก็ใส่ลงไป
บิดทวนเข็ม ใช่ นี่แล้วก็ใส่กล่องจะดูดอัตโนมัติเข้าไป
แบบนี้ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้หลังจากที่ได้ใช้งานไปแล้วนะคะหูยดูดิทุกคน หืม สุดปังอ่ะ อุ๊ยมันเก็บหมดเลยเนี่ยมีมดอยู่ข้างในด้วย
คราวนี้พร้อมดูดได้แล้วคราวนี้
เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวจะมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าหลังจากที่เขาเก็บฝุ่นทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะมีการดูดยังไงเนาะ
เลือก
มาในส่วนของการลงแอปพลิเคชันนะคะ เรานะคะจะทำการลงนะคะ เป็นแอปของ ECOVACS Home นะคะ แล้วก็กดเข้าไปค่ะ นี่นะ หลังจากนั้นนะคะ เขาจะมีการให้เรานะคะลงรายละเอียดเนาะต่างๆนะคะ ของข้อมูลของบ้านเรานะคะ แล้วก็ครั้งแรกนะคะ เครื่องเขาจะมีการ ทำการหาพิกัดนะคะของบ้าน อันนี้ของบ้านแม่จอยจะมีการแบบว่าเขาเคยมีการแบบเซฟข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะ นี่ อันนี้นะคะ จะเป็นชั้นล่างกับชั้นบนนะคะ ที่เขาเคยเหมือนแบบว่ารอบแรกที่จะมีการใช้งานนะคะ เขาจะทำการสำรวจก่อนนะคะ สำรวจว่าบ้านของเราพื้นที่เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะหลังจากนั้นเราก็สามารถแบบเจาะจงได้เลยว่า อย่างเช่นถ้าเราต้องการที่จะให้เขาไปทำที่ห้องนอนใหญ่โถงบันไดห้องนอนใหญ่โถงชั้นบนอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็สามารถไปทำตามจุดต่างๆได้ โดยที่เราสามารถแบบว่าแคปภาพนะคะ พิกัดอะไรอย่างเงี้ยได้เลยเนาะ
ยังไงไปทดลองใช้กันดูนะคะสำหรับบ้านไหนที่อยากที่จะใช้ตัว robot นะคะ ขอให้มีความสุขกับงานบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ